ท่าน้ำเมืองนนท์ ต้องมานั่งทนคอยคนเทเวศ โทรนัดกันไว้เมื่อวานนั้นนะ จะมาเที่ยวเศษ หรือคนเทเวศชอบเลทเวลา บ่ายคล้อยลำเค็ญ นั่งคอยเกือบเย็นยังไม่เห็นหน้า ทางลัดดีเหลือนั่งเรือด่วนปลอ ขึ้นหอนาฬิกา เขายังไม่มาถึงท่าเรือด่วน ลืมนัดได้ไง น้อยใจเหลือทน มาแกล้งสาวนนท์ลูกคนทำสวน ขึ้นรถผิดสายหรือใจเรรวน นั่งมองเรือด่วนซะจนเป็นเน็บ ท่าน้ำเมืองนนท์ เฝ้าทนนั่งคอยคอยคนกรุงเทพ ลืมนัดวันนี้ ไม่มีเหตุผล สาวนนท์ใจเจ็บ หรือว่ากรุงเทพเมืองเก็บคน ลวง